ราคาข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ล่าสุดประจำวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีปรับขึ้นอยู่ สอง รายการและปรับลดลงทั้งหมด สี่ รายการนะคะ ขอบคุณข้อมูลจากกรมการค้าภายใน ก่อนจะไปรับชมรับฟังฝากทุกท่านกดติดตามให้ช่องราคาสินค้าเกษตรวันนี้ด้วยจ้า จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป ไปรับชมรับฟังข่าวกันเลย ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ราคาในประเทศจังหวัดเพชรบูรณ์ผู้ค้าท้องถิ่น ข้าวโพดเมล็ดความชื้นไม่เกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ราคาอยู่ที่ เจ็ดบาทห้าสิบสตางค์ต่อกิโลกรัม ข้าวโพดเมล็ดความชื้นไม่เกิน สิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ราคาอยู่ที่ สิบบาทต่อกิโลกรัม ราคาโรงงานอาหารสัตว์ความชื้น สิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ราคาปรับขึ้นมาอยู่ที่ สิบบาทแปดสิบสี่สตางค์ถึง สิบเอ็ดบาทสิบสตางค์ต่อกิโลกรัม ราคาส่งออก เอฟ โอ บี เป็นกิโลกรัมปรับลดลงมาอยู่ที่ สิบเอ็ดบาทยี่สิบเก้าสตางค์ต่อกิโลกรัม เป็นตันราคาปรับขึ้นมาอยู่ที่ สามร้อยสี่สิบเก้า ยู เอส ดอลลาร์ต่อตัน ราคาซื้อขายล่วงหน้าตลาดชิคาโกเป็นกิโลกรัมราคาปรับลดลงมาอยู่ที่ แปดบาทสิบสองสตางค์ต่อกิโลกรัม เป็นตันราคาปรับลดลงมาอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบเอ็ดจุดหนึ่งเจ็ด ยู เอส ดอลลาร์ต่อตัน เป็นบูเซนราคาปรับลดลงมาอยู่ที่ หกร้อยสามสิบแปด เซนต์ต่อบูเซน หมายเหตุราคาโรงงานอาหารสัตว์รับซื้อเป็นราคากรุงเทพและปริมณฑลจ้ะ หากท่านไม่ได้รับความเป็นธรรมจากการขายให้แจ้งสำนักงานพาณิชย์ในจังหวัดของท่าน หรือสามารถโทรแจ้งสายด่วน หนึ่งห้าหกเก้า ได้เลยค่ะ ของกรมการค้าภายในเนาะ คลิปนี้กี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย